แล้วอีกหนึ่งรางวัล
เหลือหนึ่งเลขสุดท้าย
เหลืออีกหนึ่งรางวัล416มายังวะน้ำโกด416รัวเลขมาเลยนะแม่พิมพ์แล้วมันยังไม่ดูดแม่เปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนเลขไปเรื่อยเลย ลูกค้าถ้าจะใช้ คูปองอย่าลืมแจ้งน้องแอดมินเขาด้วยนะบางทีน้องแอดมินเขาไม่ได้รวมยอดคูปองให้นะคะ อ่ะ
เฮ้ย
L51
พี่ใช้ได้ลูกนี้
จริงเหรอลูกสุดท้ายรางวัลสุดท้าย
ใช่คนสุดท้าย
รางวัลสุดท้ายอาใบหน่อย
50ขึ้นไป
สูงกว่า50รางวัลสุดท้ายสูงกว่า50อุ้ย ระหว่างรอคนถูกรางวัลน้องพลอยโชว์ผ้าให้ดูก่อนนะแม่มันเป็นกางเกงแบบนี้เดี๋ยวเอา416มาให้ดูด้วย เดี๋ยวเอา416ให้ดูด้วยอันนี้เอางานจีนก่อนนะ เนี่ยกางเกงทำงานประมาณนี้ลูกค้าแบบนี้เลยผ้าโพลีลื่นๆลื่นๆเลยลื่นๆเลย นะคะ ลื่นๆเลยอุ้ย มีขาเต๋อนิดนึงนะ ทรงสแลกเอวต่ำเรียบร้อยแล้วรางวัลสุดท้าย
เรียบร้อย 68
68จ้า รางวัลสุดท้าย68จะใช้คูปองแจ้งน้องแอดมินเขาได้เลยนะ ลูกค้าจ๋า อันเนี้ย เป็นรุ่นที่ สั่งคัดสีถ้ามีติดดำจะเป็นลายริ้วแบบนี้นะคะพี่จ๋านะคะแต่ใดๆคือสีเนี่ยเหมือนในกระสอบเลยเห็นป่ะแม่เทาน้ำตาลม่วงเขียวเหลืองแสดแดงคือเป็นงานสีสีทั้งหมดเลยลูกค้าเดี๋ยวนะน้องพลอย คลี่ผ้าใหม่นี่ เอวแบบนี้ ตะขอสม็อก นะคะใส่ทำงานได้ กางเกงโพลีค่ะกางเกงทำงานลูกสุดท้ายเลย ราคาเต็มขายอยู่เท่าไหร่นะเซน
ราคาเต็มอยู่ที่3,900
3,000 กว่าบาทวะ ขายอยู่ 3,900แม่ขายอยู่ 3,900นี่นะ วันนี้เอาไปราคา 1,900 บาทจ้ะลูกสุดท้าย ไม่รวมค่าส่งนะ ขอไม่รวมค่าส่งนะแม่ เอาไป 1,900นะคะ 1,900พอลูกสุดท้ายแล้วแม่เอาไปให้หมด เอาไปให้หมดอย่าเหลือไว้นะ เดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นรหัสให้กางเกงทำงานผู้หญิงใครอยากได้ราคาเบาๆเอาลูกนี้เลยแม่ 1,900นะคะ ประมาณ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ100ขึ้นนะแม่100ขึ้น นะคะ100ตัวขึ้น สีแบบจี๊ดจี๊ด FJ43 หรอพี่เจนจิราทักหาน้องได้ไหมทักหาน้องแอดมินทักหาน้องแอดมิน แม่ใครจะเอาพิมพ์กอไก่01เลย ใครจะเอาอันนี้พิมพ์กอไก่01เลยแม่มีลูกเดียวลูกสุดท้ายแล้วค่ะลูกสุดท้ายแล้ว
โซเอาค่ะ
โซเอาค่ะ ไปแล้วขอบคุณนะคะ แม่สวย สวยนะสวยนะลูกค้าถ้าใครอยากได้นี่สเต็ปนี้เดี๋ยวน้องพลอยคัดหัวให้ดูนะสเต็ปงานหัวแบบเนี้ย ใครอยากได้นะ มีป้ายแพนด้านะคะ ป้ายแพนด้ารหัส แพนด้า L73 อ่ะ เซ็ต50ตัวค่ะมันเป็นงานหัวเลย50ตัวปกติหนูขายเซ็ตละ 3,450 บาท ตอนนี้มีโปรกลางปีอยู่นะทรงแบบนี้เลยเนื้อดีมากลูกค้าแล้วใหม่ป้ายห้อย feel เนี้ยเลยอ่ะ50ตัว นะคะขายยาวล้วนเลย ขายโปรตอนนี้อยู่ 2,900 บาทลูกค้า ใครอยากดูรีวิว ดันเลข5มาเดี๋ยวหนูให้น้องส่งรีวิว